12 สิงหาคมมาบรรจบ วันพระราชสมภพศพสมัย สิริกิติ์ราชินีศรีวิไล พระศกไทยจงรักน้อมสักการ ตามเสด็จทั่วแดนแสนอบอุ่น พระการุณปวงประชามหาศาล เย็นชุ่มฉ่ำน้ำพระทัยไหนจะปาน ถิ่นกันดารเสด็จไปไม่รอรี วันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวประชาปรีเปรมเกษมศรี น้อมถวายใจภักดิ์วงจักรี ราชินีเคียงคู่องค์ภูบาล อัญเชิญคุณไตรรัตน์พิพัฒน์พร้อม สำนึกน้อมพระเกียรติไกรแผ่ไพศาล พระแม่หญิงมิ่งขวัญนิรันดร์กาล อุดมวานทั่วถิ่นแผ่นดินไทย วโรกาส 89 พระพรรษา ราษฎร์ทั่วหน้าอิ่มเอมเกษมสมัย ชาวลำพูนพรั่งพร้อมน้อมกายใจ ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ และประสบนิกรชาวจังหวัดลำพูนทุกหมู่เหล่า
ศุภฤกษ์มงคลกุศลมิ่ง 12 สิงหาคมสมสมัย เฉลิมชนพรรษาปิ่นหทัย พระแม่หลวงของปวงไทยชัยมงคล พระผู้เป็นขวัญชาติราชปิติ ทรงสิริเมตตาทิพกุศล ราชทุกเข็นทบันดาลในบัดดล เพิ่มพูนผลงอกงามสยามไกล น้อมถวายอาเศียรวาทราชยศ เป็นบาทบทอวยพระพรประชาใส จากเหล่าข้าพไทยราชชาติผองไทย ถวายชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางปนัดดานวรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยคณะกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ จังหวัดลำพูน